ช่องรัการทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอวทางมัดกลวงหุ้นรอบป่ายของเจนุกวันที่19พฤศจิกายน2568แนวทางหุ้นนิขี่รอบป่ายวิ่งรุด1กับ2ฟัน2จอ17 18 19 27 28 29 แนวทางหุ้นจีนลอบป่าวิ่งรูป8กับ9ฟัน9จอบ8 6 8 7 8 2 9 6 9 7 9 2แนวทางหุ้นีังล่อบป่าวิ่งรูป4กับ3ฟัน4จอบ4 0 4 1 45 30 31 35ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจนุกบารมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ